สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งชมรถหกล้อครับมีให้เลือกอยู่หลายคันเด้อครับผู้ใดสนใจอยากได้รถ ราคาบ่แพงเข้าหัวเข้าสวนครับ นี่ เค เอส ก็มี อันนี้เป็นของ รถรถรุ่นไหนครับนี่
อันนี้อีซู
ตัวนี้เป็น อีซูคัสซี่ยัง เอ็น พี อาร์ บ่
เอ่อ บอ ยังก่อน เค เอส
ตัวนี้เป็น เค เอส หัว หัวนอก เกียร์สายแล้ว
อืม
เอกสารเล่มทะเบียนบ่
ครับเอกสารเล่มทะเบียนครับ
เอกสารเล่มทะเบียนเครื่องจักแรงนี่
ร้อยสิบ
เครื่องร้อยสิบครับ
หน้าเอฟหลังเอฟตัวนี้ อืม
เอฟหน้าหลัง
หลังอืม
เอฟหน้าหลังครับ คอกเหล็กเงาเงาเท่าใดครับพันนี่
สี่เมตรสาม
สี่เมตรสามสิบ มีเอกสารชุดโอนครบเนาะ
ครับ
คัสซี่เคเอส โอ้เอฟหน้าหลัง เอฟครับเอฟหน้าหลัง คัสซี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตอนนี้เปิดราคาหลายปานใดครับ
โอ้นี่ เจ็ดหมื่นเก้า
ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เออขายถูกถูก
ต่อรองได้ปะ
แมนต่อรองได้
โอ้พื้นเหล็กพร้อมตัวนี้
ครับ
ใส่ใส่งานได้เลยมันวะ
ครับใช้งานได้เลย
มือนี้อัน หัวแมทบ่มีบ่ได้ฟังเสียงเครื่องดีปะ
เครื่องดีเครื่องดี
เครื่องดีเนาะ
เครื่องดี
เกียร์สายแล้ว
เกียร์สายแล้วเครื่องดี
เครื่องดีเกียร์ดี
อืม
เจ็ดหมื่นเก้า
ครับ
โอเคครับตัวนี้
ขายถูกถูก
เขาเอิ้นหัวอย่างหึหัวหัวมันรุ่นนี้
หัวนอก
หัวหนอมันเป็นหัวรุ่นไหนหึ
อืม
หัวหน่อย
แม่นหัวใหญ่ตัวโชว์ขาอ่อน
โอ้
อืม
เนี่ยมาเบิ่งหัวมัน เจ็ดหมื่นเก้าเนาะ
ครับ
<coughs> นี่เบิ่ง เป็นหัวนอกครับหัวตัวใหม่เด้อ ตัวนี้เอกสารชุดโอนครบ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท มาเบิ่งตัวนี้บาทนี่ ตัวสีฟ้าเด้
ตัวนี้ เค เอส
ตัวนี้เด้
ตัวนั่นเอ่อ
หัวการ์ตูน
หัวการ์ตูนร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบแรง
ห่าง ห่างแท้
ห่างแท้
ครับ
กระบะยาวจังเมตรครับ
ห้าเมตรตัวนี้ ตัวนี้หาเมตร
ตัวนี้กระบะยาวห้าเมตร
เออ
เอกสารชุดโอนครบ
ครบ เอกสารชุดโอนครบ เก็บสีแล้ว
ร้อยสามสิบแรง
ครับ
ห่างแท้
ห่างแท้ เก็บสีเรียบร้อย
ตัวนี้มันร้อยสามสิบห้าแล้วบ่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบฝาขาว
แมน
ปีสี่เก้า
ซีเกตเออ
ปีสี่เจ็ด
ซีเกตซีเกต
อ๋อปีสี่เจ็ดตัวนี้คอก กระบะมืดเนาะ
เออ
ขึ้นเล็ก
กระบะตำเล็กมด เล็กมดขั้น
เล็กเล็กทั้งลูกเล่นบ่
แม่นเล็กทั้งลูก
โอ้นี่
ตรงขาง
ตรงตรงเล็ก
ครับเล็กทั้งลูก
พื้นเล็ก
อืม เล็กหมดเลยเมื่อมีใหม่จักชิ้น
อืมเครื่องดีวะ
เครื่องดี
เครื่องดีเกียร์ดี
เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวย
คัดซี่สวยอยู่
ขับกลับบ้านได้เลย
ขับกลับบ้านได้เลย
ท่านเลย
อืม ภาษีขาดบ่
ภาษีขาดอยู่
ภาษีขาดเนาะ
ครับภาษีขาด
โอ้ปลายทอไปแน่นอนเหรอ คัดซี่นี่มีตำหนิบ่คัดซี่
บอบอ
คัดซี่ดีบ่มีตำหนิกับบ้านเล็กทั้งลูก
เออ แมน
เออคัดซี่ลิ้นเลี่ยอะไรเลย <laughs> ตัวนี้เปิดราคาหลายปานใดครับ
ตัวนี้ยี่สิบสาม
ตัวนี้
เศร้าสาม
เศร้าสามครับเศร้าสามต่อรองได้
ต่อร่องได้
เล็กทั้งลูก
ครับ
เป็นรถหางแท้
ครับต้นหางแท้ตัวนี้ปีสี่เจ็ด
ปีสี่เจ็ด
สีไว้เรียบร้อยแล้ว
เดิมเดิม
เดิมเดิม
หกน็อตแล้ว
ครับ ห่างแท้
ผู้ใดสนใจครับกริงกลางเข้ามาได้เลย เครื่องดีคัดซี่สวย เอกสารชุดโอนครบ
ยึดปิ้นเข้าไปนี่เฮ็ดโครงข้าวไปนี่งามเลยลูก
สองแสนสามหมื่นบาท
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
หัวการ์ตูนย่างเท่เลย เป็นหัวตัวใหม่ตัวนี้
ครับ
ปีสี่เจ็ด เออ
ปีสี่เจ็ด
สองแสนสามหมื่นบาทครับยิงกลางไหนเด้อครับเด้อเครื่องดีเกียร์ดี คัดซี่สวย
นี่เอกสาร
ต่อรองได้เอกสารชุดโอนครบ มาเบิ่งคันนี้บัดนี้ เค เอส
ครับ เอส
ตัวนี้มีเอกสารบ่
นี่คือกัน
ตัวนี้ เค เอส ร้อยบ่
ครับร้อยสิบ
ร้อยสิบตัวนี้
เค ร้อยสิบ
เกียรนี่ยกหัวได้บ่นี่
ยกหัวได้
อ๋อตัวนี้ยกหัวได้
นี่ยกหัวได้มันเป็นตองสองตัวนี้
อืม
โอ้ เค เอส สองสอง ยกหัวได้เครื่องดีบ่
เครื่องดี
โอ้ยางใหม่ๆเลยตัวนี้
อืม ครับ เครื่องดี
คัสซี่ก็โอเคอยู่ดีล่ะ
อืมแท็กซี่ก็สวย
โอ้กับบ้านเหล็กถึงลูกเลยตัวนี้
ครับอันนี้ก็เล็กต้องดู
เหล็กถึงลูกเลยตรงเหล็กพื้นเหล็ก
ครับ
เครื่องร้อย แรง
ร้อยสิบตัวนี้
โอ้เครื่องร้อยสิบ
ครับ
เครื่องร้อยสิบแรง เดิมเดิมเผาเดิมหาน็อต
ครับแมน
ตัวนี้จักเม็ด
ตัวนี้สี่เมตรสามหมื่น
สี่เม็ดสามสิบ เอกสาร
ครบ
ครบ
ทะเบียนขาด
ทะเบียนขาด ราคาเปิดเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้
เอาหมอมันได้ขายไว้ๆแล้วแล้ว <laughs>
ตัวนี้แม็กหกหก
เท่าได้ก่อน
แม็กหกหก หกหมื่นหก
หกหมื่นหก
อืม
อืมพอฟังนี่ล่ะ
เออหกหมื่นหกพัน
หกหมื่นหกพันบาทครับอ่าแบตเตอรี่มีให้พร้อม
เออต่อรองได้
อ่า ต่อรองได้อีกต่างหากครับผมหกหมื่นหกพันบาท
โอ้ยว่าเล็กเล็ก
อุ้ยเบเล็กทั้งลูกเลยตัวนี้แม่
อ่า ลูก
โอ้ยางดีครับยางหนาไหมเลยตัวนี้ <coughs> หกหมื่นหกด้วยครับ คันนี้ เค เอส เอกสารชุดโอนมีครบภาษีขาด โอ้ยเหล็กทั้งลูกเอาไปติดดำได้เลยตัวนี้ เอาไปติดดำเลยโอ้ ติดดำเลยเนี่ยเหรอเหล็กทั้งลูก หกหมื่นหก ตัวนี้จะเกียร์หาเกียร์
ครับ
ภาพข้างในประมาณนี้เด้อ ว่าท่านได้เก็บ ลดราคา ถือก็อีแตน <laughs> นี่เอกสารความ หกหมื่นหกพันบาทครับ มาตัวนี้ครับบัดนี้อันนี้ อันนี้เคคือกัน
ครับเสียเพื่อน
เคคือกันตัวนี้
หัวกะซี่
หัวกะซี่มีเอกสารปะ
ครับนี่
ตัวนี้มีเอกสารเล่มทะเบียน
ครับ
<coughs>
สี่เอฟหลังตัวนี้
ตัวนี้เอฟหลัง
ครับ
เครื่องเท่าใด
ร้อย
เครื่องร้อยฝาขาว
ขาว
อืมเครื่องร้อยฝาขาวครับผู้ใดอยากเอาไปเขาให้เขาสวนอ่าเอาไป มีหมอแบตให้สุขันมันบ่นี่
ครับนี่หมอแม่นทุกขั้น
ตัวนี้หัวคัดซี่นะครับหัวคัดซี่ เอกสารเล่มทะเบียน คัดซี่ก็ถือว่างามเลยล่ะโอ้เขาดามไว้อย่างเทิงพร้อมต้นไหม
แมน
ป๊าด
สีงาม
ดามเล็กแม่นนิ้วหนึ่งติ
เออคุณแหละ
ดามเล็กนิ้วหนึ่งตัวนี้ไหม
ตัวนี้หรือมักแยกอะไร
เออหรือว่าจะเอาไปแยกอะไรก็ได้
กันเลย เออ
รอมีให้ครบเนาะ
ครับรอมีครบเอฟหลังเอฟหลังแยกให้ได้
โอ้อันนี้เอฟหลัง
ครับ แยกขายแยกขาย
หรือว่าอยากแยกอยากอยากซื้อตั้งแต่เผาเอฟก็ได้
แมน
เผาเอฟหลายปานใดครับ
พร้อมยางสี่เซน
ความยางสี่เซน
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
นี่
ตัวนี้ขายยกขั้นเท่าไหร่
ขายยกขั้น ห้าหมื่น
ตัวนี้หาหมื่นเนาะ
อ่า
เครื่องดีบ่
เครื่องดี
เกียร์เกียร์มันดิ
เกียร์มันว่างอยู่
โอเกียร์มันพุ่น ตัวนี้หาหมื่นยกขั้นเนาะ
ครับ
ประกอบให้เรียบร้อย
แม่น
หาหมื่นด้วยครับตัวนี้ เค เอส หรือว่าใครอยากแยกก็แยกคือกันครับตัวนี้ โอ้หาหมื่น ขั้นนี้ขั้นนี้หกหมื่นหกครับ ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้า ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าครับ คันสีฟ้านี่สองแสนสามครับ เอกสารมีสุคันเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้กิ้งกลางเข้ามาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ผู้ใด มีรถบ้านจอดทิ้งไว้บ่ได้ใช้ก็สามารถโทรสอบถามได้อยากซื้ออยากขายฝากได้นะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ